อืม เอา
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งมันนานะครับเด้อ
อืม อืม
หลังเก็บเกี่ยวข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วก็มาปลูกมันนาสิมาเบิ่งสิพามาเบิ่งหัวว่าสิเป็นจังไดนี่มันสองเดือนครับนี่ สองเดือนเป๊ะๆเลยนี่สิมาเบิ่งหัวว่ามีหัวมีหากบ่ นี่ นี่สิมีหัวมีหากไหนบ่นี่ นี่มันนา ทำสองเดือน มันจะได้สองเดือนนะครับนี่มาขวดเบิ่ง ปานสีมีนั่นบ่ มันมีอยู่ครับพี่น้องกำลังเป็นหัว จักเสียวปุ๋ยยังมาใส่บาทนี่บ่ฮู้จัก นี่แหละสูตรหยอดแตะน้ำขี้งัวนะครับนี่ อย่ามันตายก็เรียกน้ำขี้งัวมาหยอด โอ้หลายหัวอยู่พี่น้องนี่ นี่มันหน้านี่ อยู่ไกลเฮือนก็เลยพอได้สีดน้ำใส่นะครับนี่ นี่ครับนี่นี่นี่หัวมันหัวมัน นี่หัวมันหลายหัวอยู่ นี่ครับนี่หลายหัวอยู่นี่ นี่มันนา หลายหัวอยู่ครับ
เอานับเบิ่งกันนะ
นับเบิ่งนะครับว่ามีจักหัว หนึ่งเอาแต่เทิงเทิงเนาะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบหัวนะครับเฉพาะทั้งเทิงนี่แต่ว่าทั้งไตบ่ได้เบิ่ง ทั้งไตบ่ทันได้จกลงไปเบิ่งอยู่พุ่นสิบเอ็ดผีทั้งไต เหลืออีกหลายเหลืออีกลงลงลงไปเล็กกว่านี้อยู่ครับนี่เพราะว่า มันแน่นอยู่มันต้องหลายหัวกว่านี้ ที่หลายหัวกว่านี้อยู่มันงันหน้า ปล่อยน้ำสปริงเกอร์หด ไว้เพราะอันบ่แห้ง ไปเบิ่งซุ่มบ่มีสปริงเกอร์บัดนี้
ซุ่มน้ำบ่ถึงบ่
ซุ่มน้ำบ่ถึงพูนอยู่เทิงผมมีไฟเบิ่งอีกแปลงหนึง มามา